สนับสนุนโดย Eyeliner Mistine 9 to 5 โชกุบุตสึ Daily Detox Facial Whip Foam AIS Next G เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต
สิ่งหนึ่งที่คุณแม่มาเนี่ยคอยถามตลอดเวลานะคะ ตอนนั้นที่มาคือเรื่องแหวนนั่นเอง ที่บอกว่าต้องเป็นกะลัดกะลัดไง
ใช่ถูกต้อง
ห้ามเป็นเศษสตางค์
ไม่ได้ จะได้มา5
นี่
6 7 10ก็ว่ากันไป
นี่สวยมากสวยมาก ดีไซน์เก๋มากด้วยนะ
คือเป็นคนแมนๆนะคะพี่แม่แล้วจุ๋ยก็อยากเหมือนแบบใส่เล่นกับพวกแบบเวลาถ้าเกิดชุดที่มัน
ขาวจั๊วจ้ะ
ไม่ใช่เหมือนแบบชุดแบบนี้ชุดแบบไปเวทอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ใส่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอามันแมนๆสไตล์เราดีกว่า
ดีสวยดี
ตัวเรือนทำ
เห็นบอกว่ามีทั้งแหวนมั่นแล้วก็แหวนแต่งงานก็คือมีคนละ2วง
ใช่ค่ะพี่ชมอันนี้ก็คือเป็นแหวนที่เราใช้มั่นใช่ป่ะคะแล้วพอแหวนแต่งงานที่เราต้องแบบใส่ชุดประจำวันอะแบบนี้คงไม่ไหวจุ๋ยก็เป็นคนกระเปิ๊บกระป๊ากลัวหายกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีอีกแหวนหนึ่งแหวนเกลี้ยง
ใช่ นี่ครับแต่ว่านี่คือแหวนมั่นส่วนแหวนที่ใส่ติดนิ้วก็ของเขาก็จะมีแบบมีเพชรเล็กๆนิดนึงของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสามกษัตริย์อะค่ะเป็นสี rose gold ด้วย grey gold ด้วยแล้วก็ white gold ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนดีไซน์ใครเป็นคนดีไซน์
อันนี้คือต้องขอบคุณ Jubilee Diamond มาก ๆ เลยที่เหมือนได้มาเจอกันมารู้จักกันนะคะแล้วก็เหมือนแนะนำในสิ่งที่มันเป็นตัวเราจริง ๆ ไปคุยกันว่าไอ้แหวนของจุ๋ยควรจะเป็นยังไง ทีนี้พอคุยไปคุยมาชอบไอเดียของแหวนวงนี้มากๆค่ะคือที่เห็นเนี่ยค่ะมันจะคล้ายๆอิฐบล็อก ต่อกันเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการก่อคล้ายๆอิฐบล็อกเลยหรือถ้าจะมองอีกนิดนึงก็คล้ายโซ่ อิฐบล็อกก็เป็นความแบบมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงของครอบครัวชีวิตคู่โซ่ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเรามีน้องอย่างเงี้ยแล้วก็โซ่ทองคล้องใจมันก็คือคล้ายๆกันคือความหมายก็คือเป็นในทางที่ดีสำหรับความรัก
แกอย่าไปไหนนะ
ใช่ล่ามแกไว้อย่างงี้
บอกผมเหรอบอกผมเหรอ
ใช่อย่าไปไหนนะ
เป็นไงฮะคุณแม่ครับพอได้ไหมฮะ
ได้ไหมฮะ
ใช้ได้เลยกระหลัดนะเนี่ยสอง
ได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะเกือบสาม
เกือบสาม
แต่ว่าส่วนของผมก็คือเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเลือกแหวน
เข้าใจ
ใดๆเลยแบบไปแบบ0%อะไปเจอกับทางยูบิลี่ปั๊บเขาก็เราก็เล่าว่าเราเป็นผู้ชายสไตล์นี้ไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้ออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาก็ดีไซน์แหวนที่เราแบบสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้โดยที่เราไม่รู้สึกแบบเคอะเขินอะไรเงี้ยเราก็จะดูแบบเท่ๆแมนๆในสไตล์แบบที่เป็นเราด้วยคือเราก็โชคดีมากที่ได้มาเจอยูบิลี่แล้วยูบิลี่ก็สร้างความมั่นใจให้กับเราเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยคือยูบิลี่เขาจะครบรอบ90 ปีแล้ว
จะร้อยอยู่แล้วค่ะเขาเป็นแบรนด์ที่เราโตมาแล้วก็รู้จักเขาอยู่แล้วอะแล้วก็คือเหมือนเวลาเราจะซื้อเพชรสัก เม็ดนึงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องเหมือนใส่ใจว่าเฮ้ยมีใบแบบว่ารับรองการันตีอะไรไหม certificate มีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ความน่าเชื่อถือต้องมี
ต้องมีค่ะ
ฉันว่ามันไม่น่าจะมีอะไรธรรมดานะมันต้องมีอะไรพิเศษไปกว่าตรงนี้
ยังไงมันมีค่ะ
ตาแหลมคมมากครับคุณแม่
เรื่องแบบนี้
ที่เห็นให้พี่ชมดูกันพี่ชมดูใกล้ค่ะ
ครับ
คือมันเหมือนคล้ายว่านี่มันเป็นสัญลักษณ์ยี่ห้อของ Jubilee Diamond แต่จริง ๆ แล้วมันมีความพิเศษค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชันของ Jubilee Diamond เนี่ยแล้วเราจ่อไปที่สัญลักษณ์นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นแอปที่ใช้เก็บวิดีโอในความทรงจำของเราได้
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่า Jubilee iMoment ค่ะ
เหรอ
เป็น
เก๋เนอะ
เทคโนโลยีแบบใหม่ครับ แล้วคู่เรานี่เป็นคู่แรกในโลกด้วยครับ ที่จะได้
เฮ้ย
บันทึกความทรงจำดีๆ เป็นคลิปสั้น ๆ ก็ได้หรือจะคลิปยาวหน่อยก็ได้
เนอะ
เก็บไว้ในแหวน
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เล่าไปเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่ๆจะไม่เห็นภาพ
คือเอาโทรศัพท์สแกนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
เจ๋งอ่ะ แอปแบบแอปชื่อว่า Jubilee เลย
ใช่ Jubilee เลยนะครับเราก็เอามาสแกนตรงจุดที่แหวนของเรา มาแล้ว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 
อ๋อนางมีจะมีจุดฟ้าฟ้า
ใช่
ใช่ค่ะว่า
ปึ๊บ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
อันนี้ก็เป็นวิดีโอพี่วินเข้ามาใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราลง IG อ่ะมันจะต้องซอยคลิปเล็กๆๆๆอ่ะแต่เราอยากได้มันเป็นยาวๆอ่ะ
ยาว อ๋อคลิปงานแต่งงานคุณที่คุณซอยประมาณ4อันใช่ไหม
8
เอา8เหรอ
แต่เราสามารถเอาคลิปใหญ่มารวมไว้ในนี้แล้วดูทีเดียว
ที่จอมีที่จอมีครับ นี่
เฮ้ย
หมายความว่าเราโหลดใส่เก็บเข้าไปเรื่อยๆได้ต่อไปรูปลงรูปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ได้หมดเลย
แล้วของจุ๋ยถ้ายิงแหวนจุ๋ยคือเป็นอันเดียวกันป่ะ
คนละ account ค่ะ ของจุ๋ยก็จะมีวิดีโอของจุ๋ย
ใช่
พุฒก็เป็นวิดีโอของพุฒ
อ๋อแบบแหวนใครแหวนมันอย่างนี้เลย
ถูกใช่ครับ มันดีอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าโทรศัพท์เราจะเปลี่ยนเครื่องในทุก ๆ ปีที่โทรศัพท์ออกมาใหม่ แต่ว่าแหวนเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอด คืออันที่ใส่ติดนิ้วในทุกวันก็จะมีอันนี้เหมือนกัน
ใช่
นะฮะเราก็สามารถแบบ add คลิปเพิ่มเติมไปได้ วันนี้เราแต่งงานปั๊บเราก็ add คลิปลงไป วันหนึ่งเขามีลูกเรา add คลิปตอนที่เขาแบบคลอดลูกออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอาจจะเห็น QR code ตามโทรศัพท์ตามนู่นตามนี่แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่อยู่บนเครื่องประดับครั้งแรกของโลก
เจ๋งอ่ะ
เก๋มาก
เพราะฉะนั้นวันไหนที่เราคิดถึงสามีเราภรรยาเราเราก็แบบสแกนไปที่แหวนแล้วก็แบบภาพอะไรต่างๆ
จริง ๆ พี่แม่ถ้าพี่แม่ไม่ได้แต่งงานนะไม่
เฮ้ยจุ๋ย
ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ moment แต่งงาน
เออพี่ทำอะไรได้บ้างกับไอ้ moment นี้
แกก็
เฮ้ยเดินทางได้ไหม
แกเออได้
เออฉันก็เก็บเป็นแบบว่าสมมติทริปนี้ไปญี่ปุ่น ฉันก็แบบจ่อมีแล้วอ๋อก็มีญี่ปุ่น อันนี้อินเดียอันนี้แบบนอร์เวย์อะไรก็
หรือว่าพี่แม่อยากที่เหมือนว่าจะให้คุณแม่หรือให้ใครที่เรารักอย่างเงี้ยเราก็ซื้อแหวนเนี่ยเป็นของขวัญได้
แล้วก็ให้แม่สแกนอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อหรือเราอยากจะเฮ้ยอันนี้ดี
คือมันเป็นความรักในหลาย ๆ รูปแบบเพื่อนก็ได้ ครอบครัวก็ได้ แล้วก็คนรักแบบนี้ก็ได้
เออ เฮ้ยอันนี้ไอเดียดีสมมติใครอยากให้เป็นของขวัญใครเนาะ
ใช่ใช่แล้วมันเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ไง
ก็แบบสแกนเลย เออไหนเอาของจุ๋ยไหม
แล้ว ดูของจุ๋ยบ้างได้ไหมอ่ะขอลองสแกนของจุ๋ย
ของจุ๋ยก็ได้นี่ของจุ๋ยนี่
ซึ่งเรากดได้เลย
อันนี้มาเลยอ่ะ
อันนี้มา
อ้าวคุณนี่อะไรเนี่ย
ครับ นู่นฮะ
ช่วยทำหน้าน่ารักน่ารักหน่อย ไหนแลบลิ้นดิ
ถ่ายเมื่อวานเหรอเนี่ย
ฮะ
เนี่ยนางถ่ายแกล้งหนูเนี่ยแล้ว
อ่า
สวยสวยไหนทำหน้าเซ็กซี่ดิ
นางก็แอบให้ทางจูบิลี่ใส่ไว้ให้หนูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ทำหน้าเซ็กซี่หน่อย
เนี่ยคลิปเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เข้าไปใน
เมื่อวาน ที่ไปกินข้าวกับพี่แอฟเนี่ยมันเร็วมากเลยเห็นไหมเมื่อเย็น
iMoment ได้
อ๋อเมื่อวานนี้เอง
อ่ะ ใช่แล้วก็ระหว่างรอพี่แอฟแล้วนางก็ขอถ่าย
ครับ
แล้วนางก็แอบเอามาใส่ไว้เนี่ยสมมตินางไปทำอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เราใช่ป่ะคะ
อ๋อ เออเออ
อือฮึ
แอบเอามาใส่แล้วบอกที่รักสแกนสิ
เอ
ก็ขึ้นเลย
ครับ
อ
แล้วสิ่งนี้คือมันจะตกทอดไปสู่ลูกเราไปสู่หลานเราเพราะว่าแหวนมันจะเป็นแบบแหวนประจำตระกูลแล้วพอ
เหมาะ เออ
แบบประจำตระกูล
ผ่านเวลาวันหนึ่งปั๊บเนี่ยเขาก็สามารถแบบเอา iMoment มา
เอามาดูพ่อมาเรา
ใช
สแกนว่าแบบ
เป็นอย่าง
่
ว่าเอ้าเรื่องราวของพ่อของแม่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับมัน
นี้แม่เรา เออเออเออ
เพราะว่าถ้าจุดคิดว่าเทคโนโลยีมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆแอปมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ
สามารถแบบ ตกทอดได้ด้วย
เพราะฉะนั้นคุณคือคู่แรกที่ได้ใช้อันนี้เลยเหรอ
ใช
ใช่ค่รับ
ค่ะแล้วก็ใช้ทั้งได้ทั้ง
โอ้เจ๋งอ่ะ
Android แล้วก็ iOS
อ๋อ
โอเค แบบนี้นะเป็นการสร้าง
ดีดี
moment ที่แบบว่าดีมากเลย
อืม
ดี
นะ
อืม
ครับผม
มากๆดี
อืมอืม
เฮ้ยแต่เห็นเมื่อวันก่อนเนี่ย
มากๆ
มีการขอแต่งงานอีกรอบหนึ่งเป็นการเปิดตัวอะไรงานอะไรสักอย่าง
ก็งานนี
อ๋
้
อ๋
อ
ที่เหมือนถ้าเป็นข่าวเขาบอกว่าเหมือนเป็นงานซ้อมงานแต่งงานซ้อม
อ
อ่า
ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อ่า
หรือ
ว่าเหมือนพุทธอ่ะเขาเดินมารับจุ๋ยแล้วมันเหมือนเป็น
อ่า
moment ที่เรายังไม่ได้งานแต่งงานเลยไม่เคยเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนจริงมากๆแล้วจุ๋ยก็ร้องไห้เพลงเอ่ยคนรอบข้างที่เหมือนเขาสายตาที่มองเหมือนแบบงานของเรา
ครับ
ชุดเชิ้ตเรา
เป็นงานจริงอะไรเงี้ยใช่อ่ะ
เอ
ทุกอย่างมันจริงหมดฮะใช่ครับมันเหมือนแบบช็อตที่เจ้าบ่าวเดินไปรับเจ้าสาวที่เขาลงมาจากบันไดแล้วก็เดินจูงมือกันมาแล้วนี่
อ เออ เออเออเออ
อืม
เขาก็เดินแล้วเขาก็คงแบบว่ามันได้อะ
เออเออ
น้ำตาเขาก็แบบว่ามาเลยอะ
ไม่แล้วพอวันจริงร้องไหมร้องอีกไหมเดจาวูไหม
โอ้โห
โอ้โห
พี่ชม ร้องแบบไม่บรรยะบรรยังเขาบอก
ร้องไม่เกรงใจเครื่องสำอางเลยอะ
นี่ขนาดซ้อมแล้วนะ
ร้องทุกช็อต
นี่แหละซ้อมแล้วนะฮะ
พุทธก็ร้องกันหมดนะคะทั้งวันนี่ทั้งวันที่เป็นอีเวนต์พุทธก็ร้องนะคะแล้วก็เป็นวันจริงก็ร้องกันอีก
ครับ แล้วในวันนั้นคือในงานก็จะมีการแบบคุกเข่าแล้วก็สวมแหวนขอแต่งงานเขาอีกครั้งหนึ่ง
เออ เออเออ
จำลองให้ดูว่าตอนที่เรา
อ๋อ
ใช่
ไปไอซ์แลนด์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดีเนาะ
เออดูดีเนอะ
ใช่ครับ
มาถึงชุดบ้างชุดนี้ก็แบบอื้อหือสวยมากสามชุดด้วยกัน
จุ๋ยบอกโจทย์ว่าสิ่งที่จุ๋ยอยากได้ต้องใช้เหมือนผ้าไหมซึ่งมันหายากมากว่าเป็นขาวดิ้นเงิน
เออ ทอใหม่เลยไหม
ทอใหม่ค่ะแล้วก็มาถึงชุดพี่ชอนครั้งหนึ่งในชีวิตเคยไปถวายงานรับใช้สมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
ที่พระราชวังภูพิง
อืม
แล้วได้ใส่ชุดไหมมัดหมี่
อืม
แล้วพระองค์ท่านทรงรับสั่งกับเราว่าเป็นคนที่ใส่
เออ
ผ้าไหมมัดหมี่ได้สวยงามมาก
อืม
คำนี้มันจะจำอยู่ในหัวแล้วจุ๋ยบอกว่าพี่ชอนจุ๋ยอยากได้ไหมมัดหมี่นะแต่จุ๋ยเข้าใจว่าน่าจะมีคนทอยากสีขาว
นั่นน่ะสิ
อืม
โอ้พี่ชอนเขาทำแบบ ชุดอลังการมาให้เลยเนี่ยคือทุกคนเพิ่มให้จุ๋ยจากที่จุ๋ยคิดอะ
เออเออเออ เออไปอีก
อีกประมาณ 5เท่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกชุดหนึ่งก็บอกว่าเป็นชุดแถลงข่าวคือเอาเรียบๆง่ายๆเลยค่ะมันเดินสะดวกไม่ต้องมีคนมาจับกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
แต่เห็นบอกว่าชุดที่สองเนี่ยทำเอาพุฒเนี่ยอยากจะมีลูกสาวกันเลยทีเดียว
นี่
อย่างที่บอกว่าพี่ชอนอ่ะคือเวลาเขาทำชุดก็จะเป็น timeless ของเขาคือสามารถแบบอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยและไม่เชยและอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ชอนบอกว่าคือพี่จุ๋ยสามารถแบบเก็บชุดนี้ไว้ได้นะ
อ่า อืม
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีลูกสาวสามารถเอาชุดนี้ให้
อืม
อ๋
ให้ลูกสาว
ลูกสาว
อก็
ใส่
ใ
ใส่ได
ได
ส่
้
้
ได้เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยโหเขาคิดแบบเขามองไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ เออ
คือมันเป็นคอนเซปต์ของยี่ห้อเขาเลย
เราเลยรู้สึกว่า ถ้าคนแรกลูกสาวมาก็ดีเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วพอตื่นเช้ามาทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่แบบ
โอเค ตกไปที่เตียง
กระจาย
รอบเตียงหมด
เราทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่าอ่ะมันถึง
ไม่
เออใช่
กระจายขนาดนั้น
แหม ทำกับข้าวไหมคุณ
ทำแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้เค็มไปหน่อยนะ
ครับผม หรือเธอใส่ใจน้อยลงหรือเปล่า
มาเปล่า
โอ้โห
พุฒเขาเป็นปีเสือถ้าได้ลูกปีกุลน่ะเสริมเขา
โอ้โ
โอ้โ
นี่ฮะ
ห
ห
นี่คือภรรยาที่เป็นแบบสายมูที่แท้ทรู
แท้ทรู
ฮะ